พรุ่งนี้ว่างมาก
ไม่ว่างหรอก
อยากเรียนทุกวันเนาะแบบเรียนร้องเพลงเรียนเต้นอ่ะ
ใช่แต่มันก็ต้องมีวันซ้อมด้วย
คือ <coughs> พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญนะนะเขาก็ให้เราซ้อมเต็มที่
เพราะถ้าเราเรียนอย่างเดียวเราไม่ซ้อมเลยมันก็ไม่ใช่
อืมแต่แบบไม่อยากใช้เสียงมากหรอกเพราะว่า ร้องร้องเต็มที่วันนี้พรุ่งนี้ไม่มีเสียง
ก็อาจจะซ้อมท่าทางซ้อมความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
ซ้อม blocking ซ้อมอารมณ์มาจะ
ซ้อมเดินส้นสูงเลย
<laughs>
น่าสงสารว่าหนูช่วยไหมเนี่ย
ซ้อมเสริมส้นอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ยกมาเลย
น่าสงสารมากอะเยอะมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ทำเพื่อทุกคนได้
ทุกคนน่ารักมาก
มันจะตกอ่ะเนี่ย
เอ๊ะมันต้องคว่ำไว้ก่อนอะ
อ๋อ
หรือไม่ก็คว่ำไว้ในตู้แล้วก็เปิดตู้ล้อเล่นล้อเล่น
แหมพี่ค้าเขาอุตส่าห์หวังดี
แต่ว่าแต่ว่า
ยูรู้จักพี่ค้าไหมยูโน ยู understand
แต่คว่ำคว่ำไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมตรงเนี้ยมันแห้งนะแต่พอเปิดข้างในมันก็ยังเปียกอยู่เพราะมันไม่ใช่ที่คว่ำที่แบบ
พี่คล้าวคือ เอ่อ หนุ่มในละครเรื่องหนึ่งเรื่องทองกวาวเนี่ยทองกวาวก็จะมี
ได้น้ำรักโลก
สุดฟ้า อุ้ย
อ่าแล้วพี่คล้าวก็จะเป็นพระเอกพี่คล้าวจะว่ายน้ำในคลองแสนแสบไปจีบกับทองกวาว
แกล้งอย่างนี้มันเปื้อนเยอะนะ
ทองกวาวจะชอบม้วนนี้จังเลย
จะจะม้วน
ใช่ปะ
แล้วคือเทม
จะแบบ
เหมือนจังเลยอะแตงโมเหมือนทองกวาว
ว่ายในคลองแสนแสบ
เหมือนลุกอะลุกของลุกพี่คล้าวไป
เลย สรุปนี่สรุปนี่ก็คือพี่ขาวนะอันนี้ทองกวาว
ถ้าตัดเด็กได้ไง ดอกกระทิง ทุกอย่างอะท้องฟ้าอย่าจับเจ้าเจ้าอะไรอะ
แล้วก็นะ ตอนเนี้ย ที่เขาเจมอ่ะถือจานนานมากแล้วให้เขาเก็บก่อน
ถอยไปถอยไปไปนี่เลยโหยังไม่วู้
ทำไม
เรียกเรียกเลิฟปล่อยจานปัง
ไม่ใช่หรอกปวดหลัง
ล้างไปหน้าที่ ฮะ
ปวดหลัง
ควรล้างงั้นไม่ต้องล้างเดี๋ยวเราล้างต่อให้
คนคนที่แบบ เขาคนต้องถามประโยคนี้ตลอดที่แบบว่า
เรา พี่จะหยุดล้างก็ได้นะ
ไม่ล้างล้างเถอะ
ล้างก็เยอะแล้ว สลับกันไหมสลับกันไหมสลับกันได้นะ สลับกันสลับกัน
น่ารักอ่ะ
อะไร โอ้ยอันนี้มันมันลื่นอยู่นะ อันนี้มันก็สะอาดแล้วอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
มันสะอาดดีเพราะเรากินกันเองไง
แล้วข้าง
ไม่หล่อจะมีได้ไง
เพราะว่าถ้าจะเล่นเป็นผู้ร้ายนะ
มันเป็นหนัง มันมันมันน่ะ
เล่นเป็นคนดี
หนังมันเป็นหนังดัง
อู้ตาย
มีอะไรเกิดขึ้น
มันเริ่มลื่นแล้วอ่ะต้องเปลี่ยนน้ำ
เออ
ขี่ว่าใช่ใช่
จริงเหรอ
ไม่ขี่บัฟฟาโลแต่ว่าก็ตี
เพราะอันนี้คือเรื่องเก่ามากไม่ไม่มีตุ๊ก
คือพระเอกเนี่ยเป็น
อือหือ
บ้านเลี้ยงข้าวเงี้ย
ได้ป่ะ
ได้ได้ได้
ควาย เข้าใจป่ะควาย
สมัยบางระจันเนี่ย
ว่ามันไม่เก่าขนาดนั้น
มันไม่ขนาดนั้น
น่าจะยุคประมาณพวกเอลวิสอะ
มนรักลูกทุ่งยุคสมัยบางระจัน
เอลวิส
หรือว่าหรือว่ายุคเอลวิสมีรถแล้วไม่เหรอ
สมัยบางระจัน
มันเป็นช่วงแบบยุคแบบ มันยังไม่ถึงขั้นขนาดนั้น
แบบแบบ
เป็นยุคคล้ายๆพวกเขาแต่ว่ายังไม่มีพวก
หน้าแบบว่า
พงหลินอะไรอย่างเงี้ยลอยมา
เทคโนโลยีเข้ามาเยอะ เป็นแบบ
แต่เอลวิสเขาขับรถนะเขาไม่ได้ขี่ม้าไป
เออ
มันอารมณ์ประมาณนั้นนะพี่มันอารมณ์แบบโล
คอนเสิร์ต
มัน
แบบ
เอลวิสก็ไม่ได้
มันแบบ
เคยดูเรื่อง
ขี่ม้า
เกวียนเกวียน
ยโสธรป่ะอารมณ์แบบนั้นนะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่เคยไม่เคยดู ละครอันเดียว
อารมณ์แบบเสื้อจะสีแบบบานเย็นบานเย็นนะ
เอางี้งี้